ที่ไหน
ไหนวะ มาเลย โอ้ ทอดกินกับน้ำปลาทิพรสแซ่บขนาดเลยเนี่ย
เออ นั่นน่ะ เห็นปะ ตัวใหญ่ด้วย ยาวก็ยาวด้วย
โอ้ พม่าไม่กินใช่ไหมครับ
ไม่กิน
นะครับ
แล้วมันอยู่ไหน
ไม่เหมือนคนอีสานนะฮะ
เพราะเราคนอีสานที่เขานู่นนั่นแหละ หลายตัวนะ ตัวเองเอาไปอะ เอาไปยังไงก็ไม่กิน
ครับ นะ กิน ผมเอาไปทอดกินครับ ใส่น้ำปลา
กินได้ผู้อย่างนี้
อร่อยครับ
หมางด้วยผู้อย่างนี้อยู่ดูไม่เคย
ครับ ไป โอ้โห อื้อหือ
เอาเสียบเสียไปที่นี่
พอดีอันนี้ไม่แตะ มันจะโอดี
โอ้ โชคดีอยู่ครับ
ไม่เป็นไร เออ เดี๋ยวมีนะครับ
มีถุงพลาสติกไหมครับ มันจะล้นมือแล้ว
ครับ มันเดี๋ยว
เดี๋ยวเราบอกว่ามันฝ่ากไปเฮ็ดงานอยู่เด้อ
เออ ไปเติมเงินดอก
โอ้ ไปเติมเงินบ่
เราบ่ฟ้าวดอกมื้อนี้
เอาไปหยัง
ไม่จะไปหาหนูไว้
มันสิได้เงินบ่
เติมแล้ว ครับ มันดีหมด
หมกแซ่บด้วยเนี่ย
ตอนแรกดีๆ อยู่ อันตัวนี้กัดไง
ตัวนี้แหละครับ มันเยอะเลย เออ กัดมือ ครับผม
ต่อได้พี่
ครับ โอ้โห หมกแซ่บด้วยนะที
แขวนก็หาแต่ลูก ลูกอยู่ตรงไหนวะอย่างนี้
ครับ ได้บ่เลยอะ ทำนี่บ่อันกะว่าอันนี้เฮาค่อยไปมาเอาอีก มึงคือบ่ฟันหม่องปลายเอาแหละเอ้ย
มันอยู่พี่เหรอ
เออ หม่องมันหลายอะ
เดี๋ยวน่าจะข้างในก็มีแน่
สามเฮาเฮ็ดหยังกินดีมื้อแลง
อันไหน อู้ นี่ของแซ่บด้วยเนี่ย
เอ้า ก็ยังว่าของแซ่บยังว่า
ด้วงกันเนี่ย
เอาจับไว้
กี้กินมันก็อย่างเนี่ย
นั่นละ ตะกี้อ้ายกินอยู่น้ำมันแหม
บ้านบางคนก็กินดิบๆ เลยเนี่ย
โอ้ย มุมนี้มุมคนแบบ
มันอยู่น้ำปลามันเหรอ
บ่ เฮาไปแกม
อยู่บ้านแล้วเหรอ
ทอดให้มันอันนี้ให้มัน
โอ้ ทอดสุดยอดเลย
เออ
คักจนหัวไปเลย
ปาดดีเนาะ กัดนู่นกัดนี่ไปอะ คิ้วอันนี้ความดีด้วย
ผมงงอยู่ดีๆ มันก็ล้มอะครับ
แล้วมีคนย่างมา
โอ้ ได้อีกแล้วบ่เลยอะ
เดี๋ยวคือลิ้นก้านหนูอะ
ลิ้นก้านตัวไอ้นี่
ตัวเป็นตัว ตัวไม่ขอบ
ห้อย เห็นหยังแปลกๆ แล่นมาว่าเลยเหรอ ฮุบเลยเหรอ ระวังเด้อ
งูเด้
มีดฟันหัวกันเด้อ
เออ ตัวน้อย
หนูเอา
กินในเบิดทอด
เอากับอีหลีตัวเนาะ
เออ บาดมือ
แก้มเรานี่คักเลยเด้อเนี่ย
จ่อจนต้นไม้หายไปข้างนึง
มันอยู่มุมบนหลาย
มองพี่แม่เลยอะ
มุมข่อยเอาน่ะ มุมนี่หลายจัง